นี่60 บาทเจ๊เป้
ใช่ค่ะ
โอ้โห ล้นกระมังเลยนะ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย
จัดกันแบบล้นๆเลยนะวันนี้นะแม่ค้าใจดีนะไม่กัดนะ
ใช่ค่ะใหญ่ๆเลยจ้า ไม่กัดค่ะฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วนะ
ถวายวัดศรีสำราญนะคะท่านใดอยากจะไปร่วมขบวนแห่ก็ไปได้ค่ะ 15 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ไปได้ถามได้นะคะดูก่อนได้เลยจ้า
นะคะ ท่านใดไม่สะดวกไปนะคะก็
เลือกได้เลยนะคะ
ขอเรียนเชิญค่ะมา
ต้มยำค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาต่อต้มยำเลยนะ
ทำบุญร่วม
นี่ signature ร้านเลยนะ
ไปได้ถามได้จ้า
ต้มยำนี่แซ่บมากนะระหว่างต้มยำกับแม่ค้าไหนแซ่บกว่ากัน
แม่ค้าค่ะ
ขออีกทีเสียงยืนยันอะไรแซ่บกว่ากัน
แม่ค้าค่ะแม่ค้ายังไงแม่ค้าก็แซ่บกว่าเยอะ
เรียนเชิญกันได้
แม่ค้าแซ่บกว่านะ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาด คุณนายนะอยู่พิกัดนะสมุทรสาครนะที่นี่นะร้านค้าหลากหลายที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ร้านค้านี่เขาบอกว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะข้างในเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านเข้าไปชมข้างในนะครับเดี๋ยวดูว่ามีร้านอะไรเด็ดๆบ้างนะแต่หนึ่งร้านที่เล็งไว้นะเด็ดมากนะเดี๋ยวต้องไปดูเป็นร้านอะไรนะร้านแรกนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็นยำอะไรเจ๊
ครับยำวุ้นเส้นจ้ะ
ยำวุ้นเส้นนะครับ เจเป้ต้มยำนมโตนะใช่ไหม
ครับใช่ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
จำผิดหรือเปล่า
ฮะ
จำผิดหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่เปล่าอ่ะ
<laughs> ใช่ไม่ใช่ก็สังเกตแล้วนะครับใช่เจเป้ต้มยำนมโตไหม
โตหรือเปล่า
<laughs> โตหรือเปล่า โตหรือเปล่าถามใจคุณดูนะ แบบนี้เท่าไหร่เจเป้
60ครับ
60 บาท
4943มอเตอร์ไซค์ใครมาขยับหน่อย
ได้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ
มาต่อยำ
ปูม้าจ้า
ปูม้านะครับอันนี้ยำจะใช้สูตรพริกแห้งเหรอ
พริกแห้งผสมพริกสดครับ
พริกแห้งผสมพริกสดนะครับ นี่ปลาร้าฉ่ำๆเลยนะ
ฉ่ำๆเลย
อันนี้ยังเหมือนเดิมไหมตัวละ25ไหม
เหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิมนะปูม้าตัวละ25 บาทนะครับ
ถามได้นะ ยังไม่ขึ้นไม่ได้เลย ถามได้นะคะ เมื่อกี้หนูรื้อหา เออ คนยังไม่เยอะนี่
เก็บร่มด้วยนะครับ ใครที่กางร่มไว้เก็บได้เลยนะครับพอดีตอนนี้นะครับเราต้องใช้กล้องนะครับ
เอาใส่รวมกันได้ไหมคะ
เพื่อจะได้ดูแลนะครับเรื่องมิจฉาชีพ
อ๋อนี่หอยนางรมเป็นชุดเหรอเจ๊เป้
ที่ลงมากับ ทั้งในบ้านในโรงงานถ้าที่กางร่มนะครับฝนไม่ตกเก็บได้เลยนะครับ
อ๋อแบบชุดก็มีนะครับ แบบยำก็มีนะ
ฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะครับให้ท่านเก็บร่มก่อนนะครับเพราะว่ามันบังกล้อง นะครับกล้องวงจรของเรานะครับ
นะพิกัดร้านนะตลาดนัดคุณนายนะสมุทรสาครนะครับ
ก็ต้องเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะเปิดอยู่ตลอดเวลากล้องวงจรที่ให้เช็คคนเข้าคนออกนะครับ
ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนกันได้นะ
นะคะแวะมาก่อนเลยการทำบุญนะคะก็เหมือนกับท่านทานข้าว
แล้วหนูเดินมาเอานะพี่ได้จ้ะ
ต่อด้วยยำอะไรเจ๊เป้
นะคะ ทานข้าวเราทานเองเราอิ่มเอง
ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้านะครับ
ใช่ไหมคะ ท่านทานดิฉันอิ่มไหมดิฉันก็ไม่ได้อิ่มนะคะ ฉะนั้นท่านทานเองอิ่มเองค่ะเหมือนการทำบุญนะคะท่านทำเองท่านก็ได้บุญเองนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ถามได้ค่ะ เอายำวุ้นเส้นรวมถุงหนึ่งค่ะเอารสจัดไหมคะ
แวะมาได้เลยค่ะแวะมาทำบุญก่อนได้นะคะถวายเทียนต้นนี้เท่ากับ9 ต้นเลยนะคะ
ไม่เอาพอดีค่ะไม่จัดมากได้ค่ะ เดี๋ยวมาเอาไหมหรือว่าไง
กราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวมาเอาก็ได้ค่ะ
ที่เดินช็อปจับจ่ายอยู่นะคะได้ยินเสียงตัวนี้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะอาจจะ
ต่อด้วยยำ
หนวกหูรำคาญไปบ้างนะคะก็ต้องขอประทานอภัยทุกท่านเลยค่ะวันนี้เรามีโอกาสมาบอกบุญนะคะ3
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ปีที่ผ่านมา ไม่ได้บอกบุญเลยนะคะเพราะว่าอยู่ช่วงโควิดนะคะแต่ปีนี้ค่ะเรามีโอกาสแล้ว
ช่วงโคโยตี้นะคะ
นะคะทางการเปิดโอกาสให้
เครื่องอะไรนะ
นะคะ
ช่วงโคโยตี้
ถวายเทียนค่ะบางท่านบอกว่าไม่ได้กลับบ้านเลย
คืออะไรเครื่องโคโยตี้ ฮะ
ช่วงโควิดไงก็ช่วงโคโยตี้
3 ปีนะคะเพราะอยู่ช่วงโควิดอยาก
อ๋อ
ถวายเทียนเข้าพรรษาแต่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านวันนี้ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่นะคะเป็นสะพานบุญให้ค่ะบริการถึงที่เลยนะคะบริการถึงที่ค่ะมารับบุญทุกท่านเนี่ยไปทำให้นะคะ9
นี่
วัด
ถามได้นะคะดูก่อนได้เลยจ้า
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ
เจ๊อย่าเขย่าแรง อย่าเขย่าแรง เดี๋ยวหม้อมันทะลุ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการตลาดและก็เจ้าของตลาดมากๆเลยนะคะ
เออหม้อพังแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปซื้อใหม่เลย กระแทกแรงไปหน่อย
อย่าไปกระแทกแรงบอกอย่าเขย่าแรง
ที่ มา ให้โอกาสนะคะทาง เจ้าที่นะคะ
หม้อพังแล้วจริงๆนะเนี่ย
ขบวนแห่ต้นเทียนนะคะได้มา แบกบุญที่นี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
ถามได้ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะตลาดนายมากๆเลยขอให้ค้าขายร่ำรวยนะคะยิ่งขายยิ่งรวยค่ะนะคะขอให้รวยทุกท่านเลยแม้กระทั่งคุณลูกค้าที่มาช็อปจับจ่ายนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านนะคะขอให้รวยขอตังค์นะคะขอวันนี้ขอให้ขายหมด
รวยค่ะ
ยำอะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
ด้วยนะคะ ค่ะท่านใดอยากจะร่วมบุญแวะมาได้ค่ะ
ถามได้นะคะ
ถวายเทียนต้นนี้เท่ากับ9 วัดเลยค่ะท่านใดอยากจะร่วมนะคะโมทนาบุญกับเราก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
โอนได้สแกนได้จ้า ถามก็ได้นะคะแม่ค้าใจดีเหมือนกัน
แม่ค้าใจดีนะไม่กัดนะ
ไม่กัดค่ะฉีดยาแล้ว
นะคะเป็นต้นที่ 7 ค่ะ
ฉีดยาแล้วนะ
ถวายวัดศรีสำราญนะคะท่านใดอยากจะไปร่วมขบวนแห่ก็ไปได้ค่ะ 15 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ไปได้ถามได้นะคะดูก่อนได้เลยจ้า
นะคะแต่ ท่านใดก็สะดวกไปนะคะก็เรียนเชิญค่ะตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะคะมากมายหลากหลายท่านค่ะให้บริการอยู่
เลือกได้เลยนะคะ ปลาร้าไม่ปลาร้าได้นะ รับอะไรดีคะลูก
เรียนเชิญค่ะเป็นสะพานบุญให้นะคะวันนี้มาแบกบุญให้กับทุกท่านเลยนะคะใครทำใครได้นะคะทำบุญค่ะใครทำใครได้นะคะท่านทำเองท่านก็ได้เองนะคะ
ถ้าปูม้าน้องเลือกดูเลยนะคะ ใส่เส้นอะไรคะ
ท่านทำดิฉันก็ไม่ได้นะคะ อาจจะได้บ้างเล็กๆ
เอาเนื้อจัด
มาดูยำรวมมิตรนะครับ
น้อยๆนะคะ ส่วนบุญเล็กน้อยนะคะแต่ท่านได้เต็มร้อยแน่นอนค่ะ อากาศเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ถามได้ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ได้ยินเสียงไฟนี่เสียงประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้ค่ะเจ้าที่ของเราเนี่ย
ไปได้ทำได้นะคะดูก่อนได้เลยจ้า
มา ให้บริการนะคะ แห่เทียนเข้าพรรษา9วัดนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดอุดมรังสีนะคะ วัดหลักสามนะคะ วัดระฆังวัดราชบำรุงนะคะ วัดหนองแขมวัดศรีสำราญไผ่เลี้ยงวัดวง ค่ะถวายกันถึง 9วัดเลยค่ะ
สั่งรถแค่ก็ได้ถุงเลยค่ะจ้าได้แล้วค่ะปูม้าจ้า
ท่านใดอยากจะร่วมบุญตรงนี้เรียนเชิญนะคะ การทำบุญนะคะอย่าโมโอเอลังเลใจค่ะนะคะการทำบุญก็อย่าโมโอเอลังเลใจ
ถ้ากิน
ถ้าคุณมัวแต่โอเอลังเลใจคุณไม่ได้บุญนะคะฉะนั้นนะคะมาได้แล้วมาก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น10 บาท20บาทนะคะแบงค์ร้อยแบงค์พันได้หมดเลยค่ะ
ของหนูได้แล้วลูก เท่าไหร่คะ 60 จ้า
นะคะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ
นี่60 บาทเจ๊เป้
ใช่ค่ะ
โอ้โห ล้นกระมังเลยนะ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย
จัดกันแบบล้นๆเลยนะวันนี้นะ
เลยค่ะใหญ่ๆเบ้งๆเลย
สำหรับกรรมการตลาดแล้วก็เจ้าของตลาดนะคะ
ถามได้ค่ะ
ตลาดคุณนายที่ให้โอกาสนะคะพวกเรา คณะเทียนแห่แห่เทียนนะคะได้มาร่วมบอกบุญ นะคะวันนี้ค่ะทำบุญ1วัดเท่ากับได้9วัดนะคะ ค่ะทำบุญหนึ่งวัดก็
ของลูกสาว 60บาทจ้า
ได้ 9 วัดเลยทีเดียวนะคะท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็เรียนเชิญกันได้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยได้ยินเสียงโฟนได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อาจจะหนวกหูรำคาญไปบ้างก็ต้องขอ
ขอบคุณนะคะค่ะสั่งได้เลยนะคะ
เรามีบุญสัมพันธ์
ได้สิ
เรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะวันนี้เรามีบุญสัมพันธ์กันค่ะ
ต่อด้วยยำอะไรเจ๊เป้
จ้าอย่ามาม่าค่ะ
นะคะ ได้มา
ยำมาม่า
ถามได้จ้า
ร่วมบุญ
ยำอะไรดี
ลูกค้าค่
นะคะ
ครับ
ะ
เรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้า
กราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะ
แม่ค้าไม่กัดนะครับ
ไม่กัดค่ะฉีดยาแล้วค่ะฉีดยาแล
คะ ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
้ว
<laughs>
เราจะนำไปถวาย
กี่
ฉีดยา
แล้วนะคะ
เข็มแล้วกี่เข็มแล้ว
รอบสะดือแล้วค่ะ
พรุ่งนี้
กี่เข็มแล้ว
เราจะนำไปถวายวัดสำราญแล้ว
ฉีดยารอบสะดือ 12 เข็มค่ะ
กี่เข็มนะ
นะคะ
12 เข็มค่ะ
ท่านใดสะดวกอยากจะไปร่วม
รอบสะดือเลย
การบ้าค่ะ
บุญ ก็ได้ค่ะนะคะได้เลยร่วมบุญได้นะคะที่วัดศรีสำราญ
<laughs> อันนี้เป็นยำมาม่านะครับ
ค่ะเผ็ด
เวลา 15 นาฬิกาตรงเรามีพิธีแห่นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่สะดวกไปอยากร่วมบุญแวะมาค่ะนะคะเรามีเจ้าที่หลากหลายท่านให้บริการทุกท่านอยู่ตรงนี้เลยนะคะอย่าโมโอลังเลใจนะคะการโอ้ลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอน
ของลูกสาว ให้คุณแม่ไปซื้อแทน ถามได้นะคะลูกค้าค่ะ
นะคะ ถ้าท่านไม่แน่นอนท่านไม่ได้บุญนะคะฉะนั้นค่ะมีโอกาสมีเวลากันแล้วหนึ่งถวายเพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะสำหรับต้นเทียนค่ะหนึ่งปีถวายเพียงแค่หนึ่งครั้งค่ะ
ดูก่อนได้ค่ะ
บอกว่าค่อยๆเขย่าอย่าเขย่าแรง
วันนี้มีโอกาสกันแล้วก็ แวะเวียนเรียนเชิญกันได้
หม้อทะลุใช่ไหม
หม้อจะทะลุ
นะคะ
นี่โอ้ย
พยายามแล้วนะเนี่ย
การถวายเทียนนะคะก็เหมือนกับท่านได้ถวายแสงสว่างนะคะได้ถวายแสงสว่าง
ถามได้นะคะ
หมึกชิ้นเบ้อเร่อเลย
ให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ
ใหญ่มากค่ะใหญ่เหมือน
ได้ถวาย
ใหญ่
แม่ค้านี่แหละค่ะ
แสงสว่างให้กับ
อะไรของแม่ค้าใหญ่
คนในครอบครัวด้วยนะคะ
ใหญ่
อะไรใหญ่
จะทำกิจการค้าขาย
ตัวค่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
ใดๆก็ราบรื่นนะคะ
ตัวใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ
ราบรื่นเลยจะทำกิจการค้าขายใดๆหรือว่านะคะทำงานธุรกิจอะไรก็แล้ว
ร้านนี้ชอบอะไรใหญ่ๆค่ะ ถามได้ครับ
เดี๋ยวบอกก่อนนะเดี๋ยว
แต่
FC จะว่าพี่หนุ่มทะลึ่งนะแม่ค้ากับพี่หนุ่มค่อนข้าง
นะคะถวายเทียนก็เหมือนกับถวายแสงสว่างให้กับตัวเอง
สนิทกันดีนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านได้นะคะ
เลือกเลยครับ
การทำบุญนะคะใครทำใครได้ค่ะ
ยำถั่วพูเหรอลูก
นะคะใครทำใครได้นะคะการทำบุญค่ะท่านเองท่านได้เอง
แป๊บนึงนะ อ่ะหยิบมาหอยใหญ่ๆหยิบมา
นะคะการทำบุญก็เหมือนกับทานข้าว
ใหญ่ทุกอย่างนะของเจ๊
ใหญ่มาก
นะคะ
เป้นะ
ค่ะร้านนี้หอยใหญ่มาก
ท่านทานเองท่านอิ่มเองนะคะเวลาทานข้าวค่ะท่านทานเองทานข้าวค่ะ
<laughs>
ดิฉันอิ่มไหมฉันก็ไม่ได้อิ่มนะคะท่านอิ่มเองค่ะก็เหมือนทำบุญค่ะทำเองอิ่มเองได้บุญได้เองด้วย เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ถามได้นะคะ
สาธุนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะที่มาช็อปจับจ่ายนะคะตอนนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รถแห่เทียนนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้จะนำไปคะก็ขอเรียนเชิญค่ะมา
ค่ะต้มยำค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาต่อต้มยำเลยนะ
ร่วมกัน นะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันชาติหน้า
นี่ signature ร้านเลยนะ
ไปได้ถามได้จ้า
จะเจอกันอีกนะคะ
ต้มยำนี่แซ่บมากนะ
หาเรียนเชิญกันได้ค่ะ
ระหว่างต้มยำกับแม่ค้าไหนแซ่บกว่ากัน
รวยค่ะนะคะยิ่งทำยิ่งรวย
แม่ค้าค่ะ
ขออีกทีเสียงยืนยันอะไรแซ่บกว่ากัน
สำคัญ
แม่ค้าค่ะแม่ค้า
เราไม่ต้องทำ
ยังไงแม่ค้าก็แซ่บกว่าเยอะ
นะคะ เรียนเชิญกันได้
แม่ค้าแซ่บกว่านะ
ค่ะ การทำบุญไม่ต้องเถียงไม่ต้องอายนะคะบุญเถียงไม่อายไม่ได้บุญนะคะ
FC บอกนะต้มยำ ยำ กับแม่ค้าอันไหนแซ่บกว่ากันนะคอมเมนต์มาบอกพี่หนุ่มหน่อย
ฉะนั้นวันนี้มีโอกาสมีเวลา
แม่ค้าจ้
เรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะมาเจอกันแล้ว
แม่ค้ายืนยันว่าแม่ค้านะ
แม่ค้าสู้ตายเลยนะคะ
นะคะทำบุญต้นทุนกันค่ะ
นี่อุ้ยเห็ด
เรียนเชิญค่ะทำหนึ่ง
ใหญ่ม
ดุนใหญ่
ได้
าก
ๆเลย
เลยนะคะแล้วเราจะร่วมขบวนแห่
ใหญ่มาก ร้านนี้ชอบอะไรใหญ่ๆค่ะ
ขบวนรถคันนี้ เป็นขบวนคันที่7 นะคะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆมาเลย
เราถวายกันถึง 9 วัด
ใหญ่ๆเอาจ้ะ
นี่ปรุงเครื่องต้มยำนะ
นะคะคันนี้เป็นคันที่7ค่ะ ถวายกันถึง9วัดเลยทีเดียวค่ะ
แซ่บน้อยกว่าร้านเจเปิ้ลหน่อยค่ะ
วัดแรกก็จะเป็นวัดอุดมรังสีนะคะวัดที่2
แซ่บ น้อยกว่าไหนนะ
แซ่บน้อยกว่าร้านเจเปิ้ลหน่อยนึง
จะเป็นวัดระฆัง
แซ่
จ้า
บางท่านบอกว่า
บน้อยกว่าร้านเจ๊เปิ้ล
วัดระฆังอยู่ตรงไหน
<laughs> มันก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว
เพชรเกษม 77เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะวัดลาดบำรุงค่ะวัดทางเรียนวัดหลักสามค่ะวัดหนองแขมวัดศรีสำราญค่ะวัดไผ่
นี่อันนี้เป็น
ถามได้นะคะ
เหลือง วัดโอ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย9วัด รถคันนี้จะร่วมขบวนแห่9วัดนะคะได้บุญร่วมกันแน่นอนค่ะทำหนึ่งวัดได้9วัดหรอกนะคะทำหนึ่งวัดได้9วัดเลยค่ะกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเลยค่ะ
ไปได้ถามได้ค่ะลูกค้าจ้า ถามได้นะคะดูก่อนได้เลยจ้า สั่งรสชาติกันได้ทุกถุงนะคะเข้ามาดูก่อนได้นะ
เจเป้ขายวันไหนบ้างเจเป้
ขายทุกวันค่ะแต่ว่าบางอาทิตย์แม่ค้าก็หยุดเหนื่อย
อ๋อ
ถามได้นะคะ
หยุดเฉพาะวันที่เหนื่อย
เหนื่อยก็หยุด
นึกว่าวันไหนไม่มีตังค์แล้วจะมาขาย
ใช่ค่ะช่วงร้อนร้อนตังถามได้ค่ะอย่ามารู้จักไหมที่รัก
<laughs>
จ้าแป๊บนึงนะ ถามได้นะคะลูกค้าค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะถามแม่ค้าได้จ้าถามได้ค่ะคุณหล่อ
เขาจะถามเบอร์โทรได้ป่ะ
ได้ค่ะ
<laughs>
แถมเบอร์ห้องให้ด้วยจ้า
แถม
เดี๋ยว
ลูก
เบอร์ห้องอีก
ทุกท่านได้นะคะ ค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้กำกับนะ
อุ้ยใส่นมดูใส่นม ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นมสดอะค่ะเดี๋ยวบีบให้เลยค่ะ
คะเจ้าของตลาดค่ะพิทยา
<laughs>
สิงห์จามุ
ถามได้ค่ะ
นะคะหรือว่าคุณต๋องนะคะ
นี
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ
่
คุณนายด้วยนะคะตลาดแห่งนี้ถ้าไม่มีท่านสองคนนี้
คนหล่อ
เราก็ไม่ได้โอกาสนะคะวันนี้
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูอะไรปิดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณต๋องกับ
อย่ามาม่าคนสวยจ้า
คุณนายทั้งสองท่าน
ยำมาม่าคนสวยนะครับ
คณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะอานิสงส์บุญนี้ก็ขอให้คณะกรรมการทุกท่านได้รับด้วย
นะ พิกัดร้านเนี่ยแจ้งพิกัดร้านอีกทีนะ ตลาดนัดคุณนายนะสมุทรสาครนะใครอยู่แถวนี้ลองมาอุดหนุนกันได้นะครับ
นะ สาธุค่ะ
อุดหนุนได้ค่ะ
รับประกัน ความแซ่บนะ
แซ่บค่ะลูกค้าก็แซ่บแม่ค้าก็แซ่บ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
แต่ที่ยืนยันกันมาว่าแม่ค้าแซ่บกว่ายำ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวให้ FC คอมเมนต์มาอันไหนแซ่บกว่ากันนะ
ครับก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวหน่อยก็จะมาเป็นโฆษกนะเนี่ยเราก็พูดคล่องจังเลยนะครับเก่งกว่าโฆษกอีก
ถามได้จ้า เลือกได้นะคะ
ครับเราก็เดินดูนะครับใครอยากจะทำบุญนะครับมาได้ ครับวันนี้เขาก็ไม่ได้เดินนี่ก็เป็นแม่ค้าเสื้อผ้านี่นะครับวันนี้ก็มาทำบุญกันเยอะนะครับสำหรับแม่ค้า
ของที่ดาวรถจัดนะ
โซนเสื้อผ้าโซนเปิดท้ายนะครับก็มากันทั่วหน้าทั่วตาครับเพื่ออยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนพรรษา
ยังไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่เห็นถืออะไรมาเลยยังไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ครับเทียนต้นนี้เป็นต้นที่7นะครับนี่เป็นต้นที่ 7นะครับทั้งหมดมี 9 ต้น9 วัด
เพิ่งมาถึงแล้วมาซื้อยำเดี๋ยวมันก็อืดเพิ่งมาร้านนี้
นะครับถ่ายดูในเขต
เพิ่งมาร้านนี้เดี๋ยวมันก็อืดนะเธอ
กรุงเทพกันเท่านั้นครับเขตกรุงเทพเขต บ้านเรานี่แหละครับเขตหนองแขมนี่แหละนะครับก็สำหรับเทียนต้นนี้นะครับก็จะเดินทางไปที่วัดในวันพรุ่งนี้นะครับ
กว่าเธอจะซื้อของเสร็จทีเนี้ยมันก็จะอืดแล้วนะทีเนี้ย
ต้นที่อยู่บนรถต้นนี้
นะเดี๋ยวเราปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับมาม่านะมาม่าคนสวยนะ
นะครับก็จะเดินทางไปที่วัดศรีสำราญในวันพรุ่งนี้
มาม่าคนสวยค่ะ
นะครับใครอยากจะร่วมถวายก็ไปที่วัดศรีสำราญได้นะครับ
ค่ะคนสวย
นะครับเวลาบ่าย 3 โมงตรงเป๊ะเลยครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวๆโน้นนะครับอยากไปร่วมแห่เทียนต้นนี้ก็ไปได้นะครับที่วัดศรีสำราญ
ถามได้นะคะ
นะครับพอ จากวันนี้นะครับก็ต้นนี้ก็จะได้ไปแล้วที่วัดไปแล้วนะครับทั้งหมด9ต้น นะครับ9ต้นก็คือ9วัดนะครับก็อยากจะมา
โอเคครับ
อาทิตย์หน้าหยุดหลายวันเลยเนาะ
บอกบุญ ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับบางท่านก็มีโอกาสได้ทำบุญบางคนก็มัวแต่ค้าขายนะครับไม่มี
อาทิตย์หน้าหยุดหลายวันเลยสบายเลยนะ สบายเลยนะเรา
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
เวลา ครับในช่วงโควิดบางคนก็ไม่ค่อยได้ไปไหน มีโอกาสแล้วอย่าปล่อยโอกาสให้หายไปครับมาร่วมกัน
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้เจ้เป้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืม
ครับ
นี่
มานะ
หล่อเทียนพรรษาร่วมกันครับใครได้ทำบุญ
มากันเยอะๆนะมาถล่มก็ได้นะ
มาลุมแม่ค้าได้นะคะ
หล่อเทียนพรรษาคนนั้นก็เป็นบุญ
ดูอย่างเดียวเหรอ
หนักหนาครับจะ
มาลุมค่ะมาลุม
อ๋อมาลุมมาลุมมาลุม
ได้บุญได้กุศลอย่างมากมาย